สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับผมนะครับนิจิคนคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรดีอีกแล้วนั่นเองนะครับอ่าอันนี้คือเป็นการอัดคลิปนะครับหลังจากที่กลับมาจากไลฟ์นะครับที่ YouTube ทางการ LINE Rangers นั่นเองนะครับพอดีว่าเขามีข่าวพิเศษนะครับมีข้อมูลพิเศษอ่าเขาบอกว่าวันที่สิบลองเข้าเกมมาดูแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาลองดูว่ามันจะมีหรือเปล่านั่นเองนี่เดี๋ยวขอ login เลยวันนี้นะครับขอ login ก่อนนะครับว่าไม่รู้ว่ามันจะเด้งขึ้นมาหรือเปล่าอ่าขอเข้า stage หลัก แล้วก็ขอกลับมาหนึ่งทีนะครับก็คือเขาบอกว่านะครับเอ่อมันจะมีแพ็คส่วนบุคคลนะครับซึ่งเป็นแพ็คของเลเวลตำนานหรือว่า L หนึ่ง นั่นเองที่จะมาขายในวันที่สิบนะครับก็ไม่รู้ว่าจะมาหรือยังอ๋อยังไม่มานั่นเองนะครับอาจจะเป็นตอนเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้มันเป็นแค่ช่วงท่วงอ่าเที่ยงคืนนะครับของวันที่สิบนั่นเองนะครับก็คือเพิ่งเที่ยงคืนแหละนะครับผมก็เลยมาอัดคลิปให้เลยก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้าเมื่อไหร่นะครับแต่เบื้องต้นนะครับในไลฟ์ที่อ่าที่มีคนถามมาว่าในเดือนนี้จะมีแพ็กเกจส่วนบุคคลนะครับเข้ามาเพิ่มอีกไหมนะครับตอนแรกตอบว่าไม่มีแต่ว่านะครับหลังจากที่จบไลฟ์ไปนะครับก็คือได้ข้อมูลพิเศษมาเพิ่มว่าวันที่สิบนะครับก็คือวันที่สิบวันนี้แหละวันที่ลงคลิปนี่แหละนะครับก็คือมันจะมีเด้งขึ้นมาจะเป็นของเลเวล L หนึ่ง นะครับเลเวลตำนานนั่นเองตำนานหนึ่งนะครับใครที่ขึ้นตำนานแล้วก็จะได้เห็นแพ็คนี้นะครับแต่อาจจะเป็น สิบโมงเช้าหรือเปล่าหรือเป็นช่วงสี่ทุ่มของวันพรุ่งนี้นะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ถ้าไม่เห็นก็ไม่เห็นก็แสดงว่าเขายังไม่ยัดมาให้นะครับเพจตัวแพ็กเกจแพ็คนี้นะครับแต่เบื้องต้นเขาบอกว่ามาแล้วนะครับมาแล้วแต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่จะปล่อยเฉยๆนะครับหรือเขาจะเลื่อนไปเป็นทางด้านของเดือนหน้าอันนี้ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าใครที่มีงบอยู่ตอนนี้ก็เตรียมงบเอาไว้รอแล้วกันนะครับเพราะว่ามันใกล้จะมาแล้วเนาะนะครับอ่าเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับไลฟ์ในวันเมื่อวานนี้ในไลฟ์เมื่อวานนี้นะครับที่ผมกับลุงยุทธนี่ไปช่วยกันเปิดกาชานะครับซึ่งโอ้โหผมสู้ลุงไม่ได้จริงๆนะครับลุงนี่ดวงดีเกินนะครับ <laughs> ผมนี่ไม่สามารถสู้ดวงของลุงได้จริงๆเลยนะครับคือลุงดูดดวงผมไปหมดจริงๆอ่ะ <laughs> โดนลุงหยุมหัวไปหลายทีเลยแล้วก็โดนลงโทษไปเยอะมากๆเหมือนกันนะครับในรอบนี้เนาะลุงถือว่าลุงดวงดีมากอ่ะลุงเปิดตั๋วลุงก็ได้แบบไมกี้ลุงเปิดอ่ากาชาที่เป็นเกียร์รูบี้ลุงก็ยังได้ท่อแป๊บนะครับแล้วก็เกียร์เป็ดดาวอีกชิ้นหนึ่งโอ้โหลุงจะโชคดีไปไหนนั่นเองนะครับซึ่งก็มันเหมือนมันเป็นจังหวะเหมือนกันจังหวะแบบเปิดได้ก็ไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มีคนไปบ่นว่าเปิดได้เปิดไม่ได้แล้วก็ไปบ่นในเรื่องของการ buff นะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ไปช่วยกันคอมเมนต์นะครับว่าเอ้ยช่วย buff หน่อยช่วยโน่นนี่นั่นนะครับก็เป็น feedback นะครับแล้วก็ทีมงานก็เก็บ feedback ทั้งหมดแล้วเรียบร้อยนั่นเองนะครับนี่แล้วก็เดี๋ยวมีไลฟ์อีกทีนึงนะครับเป็นน่าจะเป็นคิวของลุงยุทธกับพี่ทีเคนะครับจะเป็น spoil อีกทีนึงก็คือฉลองครบรอบ เก้าจุดห้า ปี LINE Rangers นั่นเอง นี่อ่าก็แล้วก็รอบล่าสุดนะครับที่ที่ผมรู้มานะครับที่ทีมงานบอกมาก็คือตัวทาเคมิจิ ยังไม่ buff นะครับ buff มาแค่ตัวเดียวก็คือน้องมันจิโร่ นี่น้องมันจิโร่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับที่ถูก buff ขึ้นมาก็ buff ขึ้นมาประมาณหนึ่งเลยนะครับทีมงานยังถามเลยว่า buff ขึ้นมาแล้วโอเคไหมผมก็ผมก็ตอบได้แค่ว่าก็โอเคขึ้นนะครับแต่ถ้าโหดได้กว่านี้ก็จะดีนะครับส่วนน้องทาเคมิจิเนี่ยนะครับยังอยู่ระหว่างการพิจารณาอยู่ว่าจะ buff ขึ้นไหมหรือว่าจะ buff ยังไงนั่นเองนะครับทาเคมิจิเนี่ยต้องต้องรอก่อนแต่ว่าน้องไมกี้เนี่ยนะครับถูก buff ไปแล้วหนึ่งรอบนั่นเองนะครับซึ่งอ่ะเดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันว่า buff ไปแล้วนะครับน้องจะเล่นได้ดีขึ้นหรือเปล่านั่นเองนะครับอ่าอยู่กับลีกเพชรของผมโอ้โห โดนตีเยอะจังเลยวันนี้นะครับไม่เป็นไรเกมป้องกันเราก็ตาม step ครับแพ้อยู่เรื่อยไปโอ้โหเจอบาวล็อกเก้าดาว max สู้เลยเฮ้ยเขามีเอลซ่าด้วยอ่ะอืม อ่ะเดี๋ยวเราลองใช้เป็นคู่เทพเลยแล้วกันนะครับก็คือจะใช้เป็น ทาเคมิจิแล้วก็มันจิโร่นะครับคู่กันเลยนะเดี๋ยวขอหาตัวละครแป๊บหนึ่ง นี่ <laughs> ซึ่ง ไอ ดี ตัวเอง ไอ ดี นี้ ไอ ดี หลักเนี่ยนะครับผมก็เปิดได้คู่เทพไปนะครับหรือว่าจะเป็นเพราะผมเปิดได้แล้ว ที่ไลฟ์ของ YouTube ทางการก็เลยแบบไม่ออก <laughs> น้องก็เลยงอนหรือเปล่าไม่ออกเพราะว่าเราได้แล้วเออ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับนี่เดี๋ยวผมใช้ทาเคมิจิไปด้วยอีกตัวหนึ่งนะครับใช้คู่กันไปเนาะ อ่าโอเคเลยนะครับ ไม่มีตัวบินแล้วก็เราก็เล่นได้เลยนะครับก็สังเกตดูนะครับว่า skill น้องนี่แม่นขึ้นแรงขึ้นหรือเปล่า หรือเปล่านะ <laughs> แต่เขาบอกว่า buff มาแล้วซึ่งผมก็ทดสอบมาแล้วก่อนหน้านี้ก็รู้สึกว่าโอเคขึ้นนะครับน้องมีความยืนได้อ่ามีความยืนได้ถึงจะหลบ skill ไม่ค่อยได้เหมือนเดิมก็เถอะแต่ว่าน้องก็พอแบบกระเด็นนิดหน่อยๆแล้วน้องก็ยังยืนได้เหมือนเดิมนะครับน้องไม่ได้แบบกระเด็นแล้วหายไปเลยอะไรเงี้ยนะครับเอาเอาเมื่อกี้โดนเบาล็อก <laughs> หายไปเลยนะครับอืม โหฝั่งตรงข้ามทีมเก่งมาก คุณเดียวเดียว เฉพาะเลมนี่ก็เก่งเกินไข่แล้วเลมอะเอาจริงๆนี่ก็เป็นตัวที่เก่งตลอดกาลเหมือนกันนะครับเลมเนี่ยในเกมป้องกันเนี่ยจะโหดมากๆแล้วก็ในเกมเล่นเองนี่ก็ช่วยทีมได้เยอะเช่นกัน นะครับในส่วนของเอมิเลียเนี่ยคือถ้าเกมเล่นเองเนี่ยก็คือจะดีมากแต่ว่าในเกมป้องกันเนี่ยเอมิเลียเขาจะไม่เก่งเท่าเลมนั่นเองนะครับนี่โอ้โหยับเลย โหทำไมทีมทีมฝั่งตรงข้ามเก่งจังเลยอ่ะเขาใส่โจมตี skill โดนแน่นอนกี่ชิ้น อืมแล้วก็ถ้าแบบน้องไมกี้ผมมันบางแปลกๆนะครับมันก็ไม่ต้องไม่ต้องคิดมากเพราะว่ามันเป็นแค่เวลร้อยสี่สิบนะมันยังไม่ max นั่นเองนะครับตัวละครมันก็เลยจะดูอ่อนๆหน่อยนั่นเอง เฮ้ยโหเขาใช้ดาวดาวินชีก๊อปเรารัวๆเลยอะ <laughs> อะไรจะขนาดนั้นครับคือมีโจมตี skill โดนแน่นอนกี่ชิ้นเนี่ย แพ้โชว์ไปหนึ่งทีนะครับโหเก่งเกินไปฮะเราก็สล็อตในเกมป้องกันอีกอือหือ สล็อตในเกมป้องกันนี่ก็เป็นตัวนึงที่ยอดฮิตเหมือนกันในลีกอ่าในลีกเพชรกับลีกมาสเตอร์แบบปลายๆนะครับเห็นเห็นอยู่แบบทั่วๆไปเลย ผมขอดูเกียร์หน่อยขอส่องหน่อยสิ เอ๊ะหรือว่าเราแบบใส่ตัวเดียวเองอะโจมตี skill โดนแน่นอน โอเคมี สามสี่ ชิ้นนะครับ ก็ก็สมควร <laughs> เพราะผมมีชิ้นเดียว เอาละเดี๋ยวเราลองเล่นทางเจาะดีไหม ลองเล่นทางเจาะดู โอ้โห บากิว่ะ โอเค เจอบากิ เดี๋ยวผมลองเอาธาตุน้ำมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งดีกว่า เดี๋ยวเราเอาแค่น้องตัวมันจิโร่ไปเล่นตัวเดียว เดี๋ยวผมจะลองใช้ธาตุน้ำอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ ซึ่งธาตุน้ำตัวหนึ่งที่ผมอยากได้ในอีเวนต์นี้ก็คือตัวดราเคน <laughs> ไม่โลภมากใช่ไหมอ่ะ ไม่โลภมากใช่ไหม เพราะว่าผมได้ครบทุกตัวเรายกเว้นดราเคนตัวเดียวนะครับ คือถ้าตามหาอีกสักหน่อยหนึ่งก็น่าจะได้ครบ แต่ว่ากลัวมันจะไม่ได้ <laughs> สำหรับน้องดราเคนนั่นเองนะครับ คือถ้าได้ดราเคนมาก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับ เป็นคู่รองที่แบบโอ้ยก็น่าจะใช้ได้เหมือนกัน เอาไปเลย อืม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 เราใช้โพไซดอนครับมาช่วย เพราะว่าผมจะให้ไมกี้เป็นตัว อ่าลดหลบลดต้านนะเป็นตัวแนวเจาะศัตรูเอาไว้นะครับ พยายามแบบเปิดทางให้แล้วก็ให้โพไซดอนเนี่ยเป็นตัวเสียบให้นะครับ ยิ่งฝั่งตรงข้ามเป็นบากินะครับ แล้วก็มีนัตสึอ่ามีนัตสึด้วยก็เลยจะทำให้ทีมผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเจาะนะฮะเจาะศัตรูได้ง่ายขึ้นนี้ เออเออเสียบไปเสียบอืมโพไซดอนเสียบเต็มที่ไมกี้เป็นยังไงบ้างสภาพไมกี้ ก็ยังโดน stun หน้านิ่งอยู่ตรงนั้นนะครับอือหือโดนพัดอีกอืมเป็นแทงยอดฮิตเหมือนกันนะครับสำหรับมายากลไปเลย โอ้อมตะอืมนาฬิกาปู่ก็มา เอ๊ะเดี๋ยวนะทำไมนัตสึมาอยู่ฝั่งเราอะ <laughs> ผมไม่มี skill ลำนำเย้ายวนนะทำไมเหมือนเมื่อกี้ผมเห็นนัตสึมาอยู่ทีมเราหนึ่งตัว อ๋อเพื่อนอาจจะมาช่วยใช่ไหมเมื่อกี้อืมถ้าน้องเป็นร่าง max นะครับไมกี้ถ้าเป็นร่าง hyper max เนี่ยน้องอาจจะยืนได้นานกว่านี้เพราะว่ามันโดนก็จริงแต่ว่ามันก็ไม่ตายนะเพราะว่าเลือดเขาก็เยอะแต่ว่าของผมเนี่ยมันมันเลเวลมันยังไม่ max ด้วยเฮ้ยทีมดูดีขึ้นจากเมื่อกี้เอ๊ะหรือว่าเมื่อกี้ที่เราแพ้เพราะเรามีไอตัวทาเคมิจิ <laughs> หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวอีกสักตาสองตานะครับเพื่อวันนี้วันนี้คือทำคลิปแค่แบบมาแจ้งข่าวสารเฉยๆนะครับว่าเอ้ยเดี๋ยวมันจะมีแพ็คส่วนบุคคลนะครับที่เป็นของ Legend มานะนะครับซึ่งผมก็ Legend มานานละเป็น Legend เจ็ดสิบแล้วนั่นเองก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวก็น่าจะจัดนะครับก็ไม่รู้ว่าคุ้มแค่ไหนแต่ว่าเขาบอกว่าก็คุ้มแน่นอนอันเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะมีการถามมั้งนะครับว่าเฮ้ยแพ็กเกจส่วนบุคคลที่ที่เอามาขายนะครับที่มันผ่านมาเนี่ยนะครับที่เราซื้อๆกันไปแล้วเนี่ยนะครับที่ผ่านมาเนี่ยมันดีแค่ไหนชอบแค่ไหนนะครับแล้วก็อยากให้เอามาเยอะไหมอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวเขาจะมีการถามมีอะไรพวกนี้เนาะนะครับก็เอาตามความเป็นจริงแล้วกันนะครับว่าแบบโอ้ยมันถูกมากเลยครับชอบมากเลยอ่าหรือว่าแบบยังไงดีมันคุ้มค่ามากๆครับโอ้ยแพงเกินไปอันนี้ก็คือเราเราต้อง feedback เรื่อยๆเลยนะครับอืมเขากำลังแบบกำลังแบบจัดของมาขายให้อยู่อ่ากำลังแบบหาของมาขายอะไรเงี้ยนะครับเราก็เลยจะต้องแบบโอ้โห เก่งเกินไปเปล่าวะ เฮ้ย เล็มนิด อือหือทาเคมิจิ ต้องเอามาช่วยหรือเปล่าวะเนี่ย โห เล็ม เล็มคู่บากิ คุณพระคุณเจ้า โอ้โห เก่งกะ วันนี้วันอะไรอะวันพุธพฤหัสใช่ไหมวันวันพฤหัสละ เฮ้ยทำไมลีกมันเก่งจังอะ คนในลีกเก่งจังหรือว่าเป็นเสือนอนกินที่ยังไม่ได้ตีลีก โห ก็สมควรดูเกียร์ โอ้โห เกียร์ เกียร์เขาจัดเต็มมาก อือหือ ท่านอาย เอมิเลีย นะครับ แล้วก็ตัวเอเลนนะครับ โอ้โห เก่งเกินไป ชึบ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 โอ้โห ถ้าไม่ไม่ได้คนเก่งๆอ่ะบนเนี้ย อ๋อ มีโยมิ อ่ะ ทีมนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ฮะ เน้นเป็นตัวตัดแร่ อ่า มีตัวตัดแร่เยอะนะครับ เอ๊ะ หรือผมเปลี่ยนโพไซดอนเป็นลูเดียส จะได้แบบหยุดห้าวิกันสี่ตัว เออ หยุดห้าวิสี่ตัว เอเลน รีวาย น้องมันจิโร่ แล้วก็เป็นลูเดียสอีกตัวหนึ่ง เฮ้ย หยุดเวลาห้าวิสี่ตัวก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เออ หรือว่ามี มีเพื่อนๆคนไหนใช้ combo หยุดเวลาบ้างก็ combo บอกผมหน่อย ไอ้ combo อะไรล่ะ คอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันว่า เอ้ยพี่ combo แบบนี้นะครับ ใช้ได้นะ ใช้สี่ตัวไหนบ้างนั่นเองนะครับ เผื่อผมจะปรับทีมตามนะครับ โอ้โห ก็ได้นี่หว่า เฮ้ย เสียง Shopee Shopee เด้งเหรอ เออ น้องไมกี้ฮะ ขอดูหน้าน้องไมกี้หน่อย โอ้อาจารย์เลเกนวิ่งเร็วมาก น้องไมกี้ยืน buff อยู่ อ่า แล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับ น้องไมกี้ที่เหมือนกับ buff reset ของน้องมีปัญหานะครับ ซึ่งก็ผมก็ feedback ไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้ buff reset skill ของน้องไมกี้เนี่ยกลับมาเป็นปกติเรียบร้อยแล้ว อ่า จากตอนแรกที่แบบเป็น buff reset ที่ไม่ค่อย reset แต่ตอนนี้คือเป็น buff reset ที่เหมือนตัวอื่นแล้วนะครับ เหมือนบากิ เหมือนอลิติกิ เหมือนเซลลี่เดอะอนุบาลนะครับ เหมือนตัวอื่นไปแล้วนั่นเอง โอ้โห เจ๋งเหมือนกันแฮะ รู้สึกทีมดูดีขึ้นแฮะ เออ ทีมดูดีขึ้นแฮะ แต่ทีมเมื่อกี้ดูชนะง่ายมาก ดูเกียร์หน่อย ทีมผมดูดีขึ้นครับ รู้สึกดูดีขึ้นเยอะเลย อ๋อ เกียร์เขาไม่ค่อยเก่งมากนี่ แต่ทีมดูดีขึ้นครับ พอมีตัว Ranger ที่เป็นตัวช่วยเจาะเนี่ยนะครับ ที่ให้เราเจาะศัตรูได้มากขึ้นเนี่ย เกมมันก็จะเล่นได้ง่ายขึ้น โห เก้าดาวทั้งทีมเลยเหรอ หืม เบาล็อกเก้าดาว max อีกแล้ว อ่ะลองดูนะครับ ลองดูเบาล็อกเก้าดาว max คือถ้าเบาล็อกเขาไม่โหดร้ายกับเรามากเกินไปอะนะ <laughs> ถ้าเบาล็อกเขาไม่โหดร้ายกับเรามากเกินไปเราก็สู้ได้นะครับ อืม ไปเลย โอ้โห เล็มอีกแล้ว โอ้ย ไอ้สล็อตนี่คือแบบเป็นตัวละครที่ในเกมป้องกันนี่คนใช้เยอะมากเลยอะโอ้โห นี่เราถ้าถ้ามันกลับมาขายอีกรอบนี่เราต้องตามหาอีกสักรอบแล้วมั้งเนี่ยนะครับ โอ้โหน้องสล็อตแล้วคือน้องตายใช่ไหมน้องก็แบบมี last attack นะครับเป็นติดซัมมง summon เป็นอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เออแล้วน้อง stun แม่นมากๆด้วยนะครับสล็อต แล้วยิ่งได้เป็นร่างโคลนอีก บอกตรงๆเลยนะครับร่างโคลนนี่ออกมาแบบ summon กันยาวๆ เออทีมนี้ทีมนี้แข็งเหมือนกันแฮะแข็งอยู่เหมือนกันนะครับ อืมโอเคโอเคได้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 นี่ไมกี้ยังยืนอยู่อ่าไมกี้ยังยืนอยู่นะครับโอ้โหพัดอีกหนึ่งรอบ อืมโอเค เฮ้ยได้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 โอ้โห damage ของเราเพียงพอฮะคือทีมผมมันขาดแค่โจมตี skill โดนแน่นอนเฉยๆซึ่งโจมตี skill โดนแน่นอนของเดือนหน้านะครับก็คือของจันทราเนี่ยก็เป็นแปดดาวเช่นกัน อ่าก็ใครถ้าไม่ชอบรอบนี้นะครับก็เกียร์จันทรารอบหน้านะครับก็รอจัดเต็มกันได้เลย นะครับเป็นเกียร์แปดดาวโจมตี skill โดนแน่นอนด้วยนะครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่เขาไม่ได้บอกว่าเป็นแปดดาวโจมตี skill โดนแน่นอนไหมแต่เขาบอกว่ารอบหน้าจันทราเนี่ยก็ต้องมีแน่นอนนะครับนี่ มันจะไม่มีได้ยังไงถูกต้องไหม รอบหน้าร้อนก็มีแปดดาวจันทราก็ต้องมีแปดดาวสิอืม อืมโอเคนะครับใครอยากจะจัดแพ็คไหนนะครับก็จัดได้เลยครับ จัดที่ไหนถามแบบนี้จัดที่ไหนต้องจัดที่เพจ Lungyut Channel <laughs> ขายของกันหน่อยนะครับช่วงนี้ลุงกำลังลดราคาเลยแล้วก็เติมเยอะนะครับก็ต่อรองราคากับลุงได้นะครับลุงเป็นคนใจดีนี่ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มาแจ้งข่าวสารกันเพียงเล็กน้อยนะครับว่าเอ้ยเดี๋ยวแพ็กเกจส่วนบุคคลที่เป็นของ Level Legend หนึ่งหรือ L หนึ่ง เนี่ยครับจะมาขายแล้วนั่นเองนะครับใครที่มีงบอยู่นะครับก็เตรียมงบไว้ได้เลยหรือใครแบบเอ้ยไม่ได้เตรียมไว้เลยพี่เนี่ยก็จะได้หางบไว้ก่อนล่วงหน้านั่นเองนะครับก็ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่แต่การันตีว่าคุ้มแน่นอนนะครับคุ้มเหมือนแพ็คที่เป็นผ่านมานั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นิจิมาแจ้งข่าวสารแค่นี้ครับบ๊ายบาย